ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามแล้วนะครับ ก็ มีภารกิจ คือไม่ใช่ภารกิจหรอก คืออยากทำเพราะว่าผมกำลังบ้าตู้ไม้น้ำ แต่ อยากจะทำตู้ใหม่ ก็เลยมาวาง layout จัด layout ซึ่งตู้เนี่ยมันมีขนาด สี่สิบห้า เซน แต่ เรา อยากให้ มันเป็นตามที่เราต้องการ เราก็เคยโอเค ไอ้แผ่นเนี้ยมันแผ่นรองตู้อยู่แล้วล่ะ เราก็เลยเอาหินเนี่ยมาวางมาจัด layout ก่อน เพื่อที่จะได้ เอ่อไวต่อการไม่ต้องมานั่งแบบพอลงหินไปแล้วมานั่งมานั่งจัดนะอะไร ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเนี่ยเราก็เอาหินเนี่ยมาวางตาม layout แล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยเราจะ ประเมินว่าเฮ้ยเราจะใส่หินแค่ไหนต้นไม้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมประมาณนี้แหละก็ มี hobby หลายแบบนะฮะแต่คือว่าช่วงนี้ก็อยากที่จะมี hobby ที่มันมันช่วงโควิดอ่ะมันไม่ได้ออกไปไหน นะฮะก็ทำแต่งาน ก็GUNPLAแล้วก็ ไม้น้ำก็ใช้เวลาพอสมควรเลยในการแบบเอ้ยกว่ามันจะเสร็จกว่ามันจะ ฟอร์มต้นไม้เป็นไงต้องเลี้ยงต้นไม้เป็นเดือนนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคือผมก็คิดว่าจะทำ channel ที่เกี่ยวกับ ไม้น้ำด้วยนะฮะขออนุญาตไปทำก่อนก็อาจจะทำอีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก็ไปนอนแล้วพรุ่งนี้ก็ ทำงานเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตทำก่อน โอเค layout ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่คือว่าจริงๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันน่าจะ พอใส่หินไปแล้วเนี่ยไอ้พวกตรงเนี้ย ดินเนี่ยหินจะไปอยู่บนดินอีกทีหนึ่งนะฮะแต่คือว่า layout มันจะ ดูแปลกๆแต่คือว่าต้องดูตอนเสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพให้ดูอีกทีหนึ่งนะแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อนะฮะกับ layout อันนี้นะไปเลยกาบ๊ายบาย good night
Tomorrow for sure.
มาวิกตัวแรกแล้วก็ซื้อจากมาเลด้วยนะนั้นไปมาเลมาซื้อสี่หมื่น
อะไรเนี่ย แล้วยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยมานั่งคุยอะไรกับเขาเนี่ยวิกเอ้ย ฮะ
สนใจไหมอ่ะ ดูดู
ยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
อืมสวยไหมถ่ายหน่อยดิถ่ายหน่อยดิเออถ่ายหน่อยดิ ถ่ายหน่อยดิ
A few moments later.
โอ้นี่จะห้าโมงแล้วสี่โมงสี่สิบห้า เพิ่งได้กินข้าวเช้า เพื่อนมาหาคุยกันทั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็นู่นนี่นั่นจนถึงตอนนี้เพิ่งได้กินข้าว เดี๋ยวนี่ กันดั้ม กล่องนี้ที่อยู่ในรถเอาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเอามาใส่กล่อง เดี๋ยวจะแยกดูแล้วไปหากันดั้มที่ตัวที่ต้องเอามารีวิวยังไม่มีนะไอ Origin อะไรเนี่ยยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูเลย เอาเดี๋ยวกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายว่ามีกี่ตัวอะไรบ้างแล้วก็ไอของนั้นมี กล่องเนี่ยยังมาส่งมาไม่ครบเดี๋ยวต้องขนของกลับบ้านดูดิโอ้โหกองขยะเลย อายที่มาเลยฮะเดี๋ยววันนี้ขอ เคลียร์ของดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะฮะขอกินข้าวแป๊บหนึ่งหิวชิบหาย เอ้ย แกะแกะแกะ นั่งเลยดีกว่านะ ใส่อันนี้โอ้โหฝุ่นเกาะเลยเว้ย นี่ มันมีล้อด้วยนะแต่คือเหมือนกับแบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวใส่ล้อทีหลังก็ได้ นี่ถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ยหรือว่าเป็นแบนๆอย่างเงี้ย มันก็น่าจะแบบจริงๆแล้วเฮียสั่งมาอีกแบนๆเลยใส่แค่แบบตัวต่อตัวเงี้ยสั่งมาเยอะนะ ก็จะเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ดีอย่างหนึ่งคือมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะมันจะมันจะทับกันนะฮะ นี่อันนี้ นี่ Origin เนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลย นะครับ นี่อันนี้อะไรเนี่ยสากุทำสีนี่ อันนี้หัว อ่า อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ นะ อันนี้ จำชื่อไม่ได้ ทอกีฟรีวิวไปยังวะยังนี่ เนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลย อันนี้ วิง เหรอวะ เอ๊ะทำไม ยังไม่เคย อันนี้ อะไรเนี่ย เพเนโลเป้เหรอ นี้ อันนี้อ๋อวิง วิง วิงอะไรวะ เยอะจัง ยูนิคอน ยูนิคอนอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ใครมีตัวนี้มั่งสุดยอดเลยบอกกันเลยว่าสุดยอด ไทเทเนียม สุดจ้าบไปเลยนะ เสียวเขาหักชิบเป่งเลย เก็บไป นอนนะนะเอ๋ นะฮะ น่าจะอยู่ได้นิดนึง นะก็ไม่ให้มันอันนี้ไปอันนี้อะไร เอ่อ จำชื่อไม่ได้ อันนี้โอ้เยอะเหลือเกินอันนี้ ซากุ หนักจริงๆเลยอันนี้ทำไมมันหนักหนัก อันนี้ไม่กระสายเดี๋ยวก่อน อันนี้ทำสีแล้วแต่ไม่สำเร็จนะ นะอันนี้ทำเอง ปึ๊บ เอนทิเกตทำสีใช่ไหม อะไรประมาณนี้ อีวาเกเลียน ตัวเล็ก ซีซีออง อุ้ยเจอตัวนี้โอ้ยเขาจะหัก เฮ้ยอะไรหล่น ดูดิดูเขาดิ เขาจะหักเลยดูดิ นี่งอเลยดีที่มันไม่หัก แล้วอะไรหล่นมาเนี่ย ดาบงอเลย เนี่ย โอ้ย นะ ก็ อันนี้ ตัวโอดว่าเอาตัวใหญ่ไว้ข้างล่างดีกว่า หนักเนี่ยมันทับกัน นี่เอาตัวนี้ไว้อย่างนี้ อันนี้ไว้อย่างนี้ พอแล้วมั้งมันจะได้ไม่หนักนะ อันเนี้ยเก็บไว้งี้ อันหนึ่ง ได้ไหมวะ อันนี้ อันนี้ก็ตัวใหญ่อย่างนี้นี่ หัวเขาให้ไม่พอ ได้ไหมวะ นี้แล้วกัน แล้วก็ตัวเล็กๆแซมๆอย่างนี้ มั่วกันไปหมดแล้วเนี่ย นี่อะไรนี่ ทู ดี ทู ดี <laughs> ยูนิคอร์นทอง จ้าบไปเลย เออจริงๆน่าจะแยกที่ว่าเป็นยูนิคอร์นก็เป็นยูนิคอร์นไปเลยนะแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ต้องรื้อนี่ แบนชี นะสีไทเทเนียม ใช่ไหมนี่ หุ่นน้ำ จิม นะ ซากุ เอ็ม จี อันนี้อะไร เอลสไตล์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ นี่แค่นี้ โอ้ย มันจะไม่พอแล้วเด้อ นะเอาสักสองตัว วิ่ง เอ็ม จี นะ อันนี้อะไร ตัวนี้ ซื้อมา สามพัน บาททำสี นะฮะแพงนะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นราคาที่เขาซื้อมาแล้วทำสีนะ อันนี้ฟรีดอมมั้งใช่ไหม นี่ อันนี้โกเฟมไม่ได้รีวิว หมดไฟ จิม อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ ไอ นั่นแหละ ตาวอ หัวซากุ หัวโดม เฮฟวี่อาร์ม หัวซากุทำสี อะไรก็ไม่รู้ เอส ดี เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อ Warhammer หัวซากุ ตัวกระตุกกระตุนน้ำ อ่ะอย่างนี้ไปก่อน ไป ปุ๊บ อันนี้ เอาตัวใหญ่ๆลงเอ๊ะตัวนี้ อึ๊บ อุ้ยเสียวเสียวเสียวมันหักอ่ะ อันนี้อะไรนะ ซีออง โอ้เสียวหักที่เป่งเลยว่ะ เอ้ย นี่ดูดิ เดี๋ยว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  เนี่ยดูดิ เอาหัวออกก่อนดูดิ อยากมีบ้านเหมือนคนอื่นเขาจังเลย อันนี้อะไร อ่า กันดั้มเบส หัว อันนี้บอยแบนด์ นะชอบมากเลย ซากุ ทำสีเอาไปทางโน้นนะ อันนี้อะไร เอ่อหุ่นน้ำ นี่บอยแบนด์ อันนี้โลเป้หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ คุณน้ำ นี่ น่าจะไอไอไอ อะไรนั่นแหละ เออ คุณน้ำ หักไหมวะ <laughs> อันนี้ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไปตู้นู้นเออ อันนี้บูมา อันนี้ เศษขยะ อันนี้ จำชื่อไม่ได้ อุ่นน้ำ หัว ดีโอ อันนี้เอ๊บ แฟส บอยแบน ซากูเอ้ยไม่ใช่ไออะไรเนี่ย ไอ อาร์ จี ไอตัวนั้นน่ะ แล้วก็ ซากุ แล้วก็ไอรอนแมน หมดยังวะ แล้วก็ตัวสุดท้าย เอ้ ประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้น่าจะไปอยู่ตู้นู้นอ่ะฝากให้อยู่ตู้นู้น กล่องนี้ ไว้ตรงนั้นละ เออ โอเค น่าจะประมาณเนี้ย นะ และตรงนู้นอีกเพียบเลย เดี๋ยวรอกล่องมันมาก่อน เฮียต่างอย่างนี้ไปประมาณสิบสิบอันนะฮะ ก็ประมาณเนี้ย อ๋อ อันนี้มัน อย่างนี้นี่ อ่ะโอเค ขออนุญาตไปจัดแจงก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป วันนี้ไม่มีอะไรครับผม นะฮะพอดีว่าหยิบกล้องมาถ่ายเล่น นี่ ให้ดูรูป นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหมนะฮะว่างๆก็เอากล้องมาถ่ายเล่น ยืดเส้นยืดสายหน่อยตอนที่จะอยู่ในตู้นะ ก็มีนายแบบอยู่แล้วเป็นหมาอ้วนนะ นี่ก็ถ่ายรูปไป งอนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ กับ vlog โง่ๆช่วงนี้ บอกได้เลยว่าอย่าเบื่อกันละกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิป เอ่อรีวิวสักเท่าไหร่แต่คือว่าทำไว้แล้วทำเรื่อยๆทำเงี้ยแล้วช่วงนี้มันเหมือนก็แบบว่า ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวสิ้นสิ้นอาทิตย์นี้มั้งมีGUNPLAออกมาใหม่ก็ จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันแต่คือว่าเดี๋ยวให้รอมันออกมาแล้วเฮียจะ day one ให้ทุกคนได้ดูเลยอย่าเบื่อกันนะจ๊ะแต่คือว่าเฮียทำไว้หลายคลิปมากนะฮะเดี๋ยวจะปล่อยกันเร็วๆนี้ก็ลองดู vlog ดูแล้วกันนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะถ้าไม่ชอบบอกได้เลยว่าไม่ชอบเพราะเฮียจะได้ไม่ทำแต่คือว่าอ่า vlog เนี่ยมันน่าจะสนุกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเฮียเพิ่งเริ่มทำไงอันนี้ก็คือจะ ติด ติดติดกล้องหรือถ่ายจากมือถือให้มากขึ้นนะเป็นไดอารี่นะแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายสวัสดีเพราะวันนี้ปวดท้องด้วยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรไปแล้วสวัสดีครับ บู๊ ถ่ายรูป